ดีนะต้นเขาดี
ไอ้นี่ฉีดทั้งหมดเลยเหรอแม่
นี่แค่ของของแม่แค่แถวเดียวนี่สี่ไร่จ้ะ
อันนี้ อืม
สี่ไร่นะแถวเดียวอันเดียวไปยัน ยันทอง
อืมอ่ะแล้วไอ้ตรงนี้อะ
นะ
พวกเนี้ยทั้งหมดเลยเหรอ
อันนั้นของของน้องสาว
อืม
ก็ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เนาะ
จ้ะไม่ได้ใช้
เออแต่เห็นแล้วแบบก็
ก็อีอันนี้ที่ลุ่มกับเขาอีกกลางนี้ที่ลุ่มกับเขา
อืม อืม
ก็ว่านว่านมันเดียวกันแต่แต่อันนี้ออกเยอะแล้ว
เออ เออใช่แตกต่างกันเลยเนาะตรงนี้ยังดูออกดูเหลืองอันนู้นยังไม่อะไร
ข้าวหวานวันเดียวกัน
อืมแล้วเดี๋ยวให้ปุ๋ยอีกทีเมื่อไหร่คะแม่
พวกนี้
อืมพรุ่งนี้
รับท้อง ธรรมดาเขาต้องรับไปแล้วทีนี้เราใส่ช้าไปหน่อย
จ้ะ
ตอนนี้ไม่เป็นไรเราใส่ใส่ไอ้นาโนไปด้วยมันก็เลยไม่
เออ
ไม่เป็นไร ธรรมดาต้องรับท้องตอนข้าวตั้งท้องใกล้ๆออกอ่ะ
อ่าใช่
อ่า อันนี้ว่าเราเราใส่ปุ๋ยไอ้นี้ไปด้วยก็เลย ใส่รับท้องอันนี้เดี๋ยวให้เขาพรมนิดหน่อยพรมไม่มากเลยนี่เขาก็เคี่ยวแล้วนะ
อืม
เขาก็เคี่ยวแล้ว
ไม่ได้
เนี่ยเมื่อเมื่อที่แล้วก็สี่ไร่เนี่ยก็ขาดห้าเกียนอยู่สิบถัง
อันนี้ถอนได้ไหมแม่
ได้
เสียดายมันอะ
ก็มันมันมีเป็นต้นเดียว เพราะมันเป็นข้าวมันไม่ได้เป็นกองอะ
อืม
อ่าถอนถอนถอนต้องดึงแรงๆต้องดึงแรง
มันมันแน่นเลยเหรอ
ๆแน่น
รากยึดแน่นเลยเหรอ
อ่า ข้าวหวานน้ำต้มมันไม่ใช่ข้าวดำ
จะดูรากมัน
อืม
อืมเดี๋ยวไปดูอันนู้นซิดูราก
ทำรากขาดหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เนี่ยตรงนี้ก็ได้นะเดินเดินไป ตรงนี้ก็ได้จะเดินง่ายฝ่า
อันนี้มันฉีดใช่ไหมแม่
อีกฝั่งโน้นไม่ได้ฉีดหรอกฝั่งโน้นอะฝั่งโน้นไม่ได้ฉีด นาน้องสาวเหมือนกันอยู่คนละแถบ
อันนี้เหรอ
ชายนี่มันมันจะโดนยามันเป็นพวกยาฆ่าหญ้าอืมชายนี่พวกยาฆ่าหญ้าที่ที่เป็นแม่หน้ามันจะโดนยา
อันนี้จะอันนี้เป็นข้าวตอ
เป็นข้าวตอที่มันที่มัน
ข้าว
ชายนี่มันเป็นข้าวตอ
อันอันนี้ขอ
ได้ได้ไปชายนะ เป็นข้าวตอมั่งอะไรมั่ง
เนี่ยจับดูลำต้นนี่รู้เลย อันนี้ดูมันแข็งอืม อันนี้ เหมือนไม่มีน้ำหนัก ไม่มีอะไรเลยแม่โล
อันนู้นข้าวข้าวมันท้องอ่ะเออมันท้องอันนี้มันยังไม่ไม่ค่อยเออยังไม่ค่อยท้องจ้ะ
อืม อันนี้ยังยังอ่อนอยู่เลย อืม
อ่ามันเป็นที่ข้าวท้อง อันนี้มันอาจจะเป็นจะเป็นข้าวปนกันด้วยซ้ำนะต้นเขียวมันข้างในจะเป็นข้าวปนนั้นน่ะท่อนชายๆเนี่ยมันมันจะมีมั่งไงแต่ที่มันขึ้น
อ๋อ
เองมันลอยมาอย่างเงี้ย
อืม
อืม ข้างในเนี่ยจะเป็นข้าวข้าวอันโน้นจะเป็นข้าวปนไหนไหนเดี๋ยวขอดูอันนี้เลยหน่อยจะเป็นข้าวปนนะนั่นน่ะเนี่ยเป็นข้าวปนแต่ชายเนี่ยมันจะมีข้าวปนเดี๋ยวพอออกนั้นนะต้นเขียวแล้วข้าวปนเขาจะต้นเขียว ต้นแข็ง ข้าวเขานะจะต้นไม่ไม่ค่อยแข็งไม่แข็ง
นั่นไปแล้วเหรอนี่เหรอ
เอาเข้าไปเอาตั้งไว้นั่นก็ได้แต่เดี๋ยวมันก็เป็น
อ๋อ แล้วมันก็นั่นของมันเองเหรอ
อ่าตั้งอ่าตั้งไว้เฉยๆก็เป็น อืมพลาส้มก็ถอนโยนถอนโยนก็เดี๋ยวเขาก็ตั้งเองเนี่ยขายเขาปลูกทุกหน้า
อ๋อ
นี่ก็ทำให้เขาปลูก
อืม ขายดีไหมแม่ข้าวปลูก
ก็ก็ดีก็เขาเอาประจำไง
แล้วคนมันมันอย่างนี้มันมีกี่พันข้าวปลูกที่ไหน
ก็สุดแท้เขาจะเอาอะไรนี่นี่สี่เจ็ด
อืม
อืมสี่เจ็ด
แล้วแล้วแล้วมีทั้งหมดที่พันธุ์ที่แม่ปลูกมันมีพันธุ์อะไรบ้าง
ก็ตอนนี้ก็ทำสี่เจ็ดอย่างเดียว
อ่า
เมื่อก่อนนู้นก็ทำกระทุมสุดแท้ถ้าเขาจะเอาก็ทำให้เขา
อ๋ออ๋อเขาจะมีคำสั่งมาก่อนว่าเขาจะเอาอะไรแล้วก็ปลูกให้เขา
อืม อ่าก็ทางอ่านั่นแหละเขาเขาต้องการแบบไหนเขาก็ให้เราทำ
อืมอืม
เพราะที่มันไม่รกของเราคอยเก็บอยู่ตลอดเก็บ
อืม
พอเห็นหญ้าขึ้นแล้วก็เก็บข้าวโปนขึ้นแล้วก็เก็บ
จ้ะ อ๋อคอยดูแลตลอดเนาะ
จ้ะก็ถึงจะขายข้าวปลูกได้ ถ้าไม่งั้น เขาจะเขาก็ไม่ซื้อ คนซื้อข้าวปลูกเขาก็ไม่ได้ซื้อเรื่อยไปแล้วนะเขาต้องแบบเขาเคยซื้อที่ใครเขาก็จะเอาที่คนนั้นแหละ
อ่าใช่ใช่
ให้เขาประจำเนี่ยของน้องสาวทั้งหมดเลยเนี่ยแถวเนี้ยตรงเนี้ย
อืม
ขายข้าวปลูกทั้งนั้น
บ้านเราไม่อยู่ร้อนละ
รวงเขาก็ดีนะเนี่ยเขาออกเนี่ย
จ้ะอืมดูบ้านคน
อืม รวงรวงเขาดีข้าวไม่ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่พอพอพอนั่นได้น้ำหนัก.
เพราะเราบำรุงตอนข้าวโตบำรุงเนี่ยจะได้น้ำหนัก
จ้ะ อันนี้อันนี้ของน้องสาวใช่ไหมเนี่ย
ของของที่บ้านนี่เนี่ยของน้องสาวฝั่งกันโน้น
เออ
อันเนี้ยที่ที่บ้านแถวนี้ทั้งหมดนี้เนี่ย เนี่ยมันเป็นอันเดียวนะแถวเนี้ย
อืม
แทบโน้นก็ยันนั่นน่ะ ยันแค่เขตบ้านพอดีตรงไปเนี่ย